ดูสิ หิมะหรือลูกเห็บนะ ไม่รู้นะ <laughs> แต่ขอเรียกว่าลูกเห็บแล้วกัน ต้นไม้เอามาตากแดด อืม ลมลม ฝุ่น นี่ตัวนี้ใกล้ได้กินแล้ว ความเย็นตกลงใส่อีก อืม เม็ดนี้ทางต่างประเทศก็เรียกว่า ลูกเห็บนะ แต่ว่ามันก็จะตกไม่เยอะนะ ตกมาแค่นี้แหละ สงสัยอีกสักหน่อยแดดก็จะออกแล้ว ตากตองใบห่อ ห่อไอ้ที่จะทำเครื่องอันนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องงดไว้ก่อน สงสัยอาจจะได้ทำวันหน้านะ ถ้าทำในบ้านนี่ไม่ไหวแน่ ปลาร้าเราหอมรันจวนใจเหลือเกิน แดดออกหลังจากเม็ดลูกเห็บตก หาแนวกินแนวใหม่ละค่ะ หากินอะไรที่สดชื่น ไอติมไปจั่งซั้นนะคะ ที่นี่ก็จะหนาวๆอยู่อากาศหนาว แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะเย็นๆ ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเลย รอ คนเปิดรถค่ะ บ่ได้ขนไม้ไปถิ้มเลย พากันโอเอ โอเอกันทั่วหน้า เป็นวันหยุดนะคะ ว่าจะขนไม้ไปทิ้ง ไม่เป็นไปตามแพลนเลย ไม้ที่ว่าจะเอาไปทิ้ง ต้อง drive in มารับของที่ออเดอร์
Kommer det med ting der.
สวัสดีค่ะทุกคน ถอนหายใจแห้งๆกันค่ะ ลีมานี่ ลีมาแม่ น้องหมาค่ะ ป้าเจ้าให้เบิ่งว่าเขาเป็นหยังคือฮ้อง ตรงนี้ มันมีที่ช่องว่าง เพราะว่าเรากำลังซ่อมแซมอยู่ และน้องหมาเขาก็ไม่กล้ามา ใช่ละเขาไปแล้ว แล้วก็ฮ้องโวยวายค่ะ นะคะ หาแนวกินมากินนำกัน ปลาได้อาหาร อาหารเที่ยงป่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาไปค้างไว้ในบ้านแล้วค่ะ ได้ยินเสียงฮ้องบ่เนี่ย อาหารเที่ยงเหมือนอาหารว่างเลย อืม บ่บังนะคะ ชุดใหญ่อยู่ อันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์นะ แต่ปาชอบกิน แล้วขนมอันนี้ ส้มหมูฝรั่งค่ะ อันที่กินคลิปก่อน อวสานเมนู อ่า แจ่วบองค่ะ เตรียมเมนูแจ่วบองไว้แล้ว แต่ว่าบรรยากาศเป็นแบบเย็นๆหนาวๆนะคะ ก็เลยแบบบ่อยากใช้เวลาแบบในการก่อไฟแล้วก็โขลกน้ำพริกโดนนะคะ อยู่ข้างนอกบ้าน อืม บำรุงเล็บก่อน ไข่ดาว อยู่นอร์เวย์หาซื้อบ่มีเลยค่ะเนี่ย หาซื้อไม่น่าจะได้ ต้องสั่งเน็ต มันเป็นยีสต์ค่ะ ยีสต์ที่คล้ายๆแยมเลย กินง่ายๆแล้วคาบนะคะ ตกไก่กับเมนูปลาร้าเลยว่าจะกินเมนูแจ่วบอง แบบหมกตองหอมๆนะคะ เป็นเฮ็ดเป็นแจ่วสุก อืม อร่อยเหมือนกัน อืม ที่นี่นอร์เวย์เรามี อ่า เหมือนดังกินโดนัทนะคะ ราคาแพงมาก อันละ หกสิบโครน แต่ว่า ปายังไม่ไปซื้อมากิน เห็นแต่เพื่อน ถ่ายรูปเสียงเสียงจาก กระพุ้งแก้มนะ เห็นแต่เพื่อนถ่ายรูปมาฝากแล้วก็ มีอัปเดตลงในอ่าโซเชียลของเขานะ ปาไม่อยากเป็นทาสรีวิว กินอะไรที่คนเขารีวิวไม่ค่อยไม่ค่อยตามเท่าไหร่ ให้เขาซาก่อน นานๆก่อนค่อยจะกิน กิน กินพอชิม ชิมพอรู้รส ลมขนาดนี้จะจะ ก่อไฟถ่านจั่งใดเนาะค่ะ ก็ว่าจะก่อไฟถ่านแล้วย่างปลาร้า ไข่ดาวไม่ปรุงนะ อืม อืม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  อืม แซ่บ แซ่บน้อยกว่าไข่เป็ดนิดนึง อืม มันโดนตัวนั้น มันโดนยีสต์ ได้ความนัวจากยีสต์ อืม อืม มีพลาสติกนะคะคลุมของ <coughs> อดไม่ได้ที่จะฟังเสียงรอบข้าง หมดโควตากาแฟแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ เลยบ่ได้กินกาแฟค่ะ ปกติอาหารแบบนี้กินมีกาแฟนะคะ อืม อันนี้ไส้วานิลาหรือเปล่า อืม ใช่แล้ว หยิบมาสองอัน อันนี้ไม่ใช่โดนัทนะฮะ อันนี้เป็นแบบ เป็นร้านของนอร์เวย์ธรรมดา แต่ว่าอันดังกินโดนัท ราคาเท่าไหร่ ห้าสิบหกสิบโครน ตกประมาณสองร้อยกว่าบาท ตอนหนึ่งก้อนนะฮะ แต่มันไม่ได้อยู่ที่แถวปลาอยู่ แถวปลาอยู่มันไม่มีร้านโดนัทร้านนั้น Crispy Donut ไม่รู้ว่าใช่ดังกินโดนัทหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่ได้ถามเขา เห็นเขาอัปเดตอยู่ ไม่ได้ search หาด้วย ว้าว จะกินหมดไหมเนี่ย อืม ท้องจะกินไหว ใครออกกำลังกายออกเผื่อหน่อยเด้อ ทางนี้จะกินเผื่อนะคะ อือหือ หลายคนคงจะปัดน้ำตาลออกนะ ปาไม่ได้ปัดออกเลย อืม อืม เดี๋ยวให้กระแสเขาซาก่อน เดี๋ยวจะ ไม่ใช่แค่กระแสซา โควิดซาด้วยนะ เดี๋ยวไปกินโดนัท ในออสโล ออสโลเป็นเมืองเมืองหลวงของที่นี่นะ ปาก็อยู่ไม่ ไม่ไกลนะ แต่ว่าเราไม่ไม่ไปไหนทั้งนั้น นอกจากว่าร้านอาหารที่ขายผัก ขายเนื้อ แล้วก็ร้านเอเชียนะ ที่จะไปก็คือไทม์ไลน์ก็จะอยู่จุดนั้น อืม ปามาหาหมูกินเท่านี้นะคะ มื้อหน้าจึงจะชวนเฮ็ดอาหาร วันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว อาหารแลงนี่ไม่ได้แล้ว หอบอาหารมาหลบน้องหมาค่ะ เพิ่นย้านมันตกแรง โตปาก็ย้านตกคือกันต้องระวังค่ะเนี่ย อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นระเบียงที่แบบว่า พื้นไม้ ไม้ที่พวกปาไป ไปหอบ <laughs> ไปแบกมานะปาไปช่วยแบก เป็นพื้นใหม่นะคะ บ้านหลังนี้ สามสิบ ปีแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนออกไง พวกปามาซื้อบ้าน เป็นบ้านมือสองนะ เขาเรียกว่าบ้านมือสองไหมค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนไม้ ซัมเมอร์นี้นะ ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ช่วงนี้มันยังอากาศไม่อุ่นเท่าไหร่ อ่า ป้าก็จะมานอนตรงนี้ อารมณ์เหมือนไปกางเต็นท์นะ แต่ว่าเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เป็น เป็นนอกชานบ้านนะ เป็นระเบียงบ้าน บ่แน่เด้อค่ะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนำ อาจจะตื่นตั้งแต่ตีสามนะคะ เพราะว่านกนะคะ นกเขารังตอนกลางคืนค่อนข้างจะดึก แล้วก็ตื่นแต่เช้าเพราะว่าอยู่นี่ เอ่อ ประมาณตีสามกว่าจะตีสี่นะคะ มันจะแจ้งค่ะ ถ้าถึงเวลาตอนเดือนกรกฎานะคะ พอ พอฟ้าจะแจ้งแล้ว นกก็จะปลุกปลาแล้ว ตื่นอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็แสงพระอาทิตย์ด้วยก็จะส่องนะ นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ขอบคุณการคอมเมนต์นะคะ ใครออกกำลังกายออกเผื่อด้วย <laughs> เดี๋ยวปาก็สิไปจัดการออกกำลังกาย เบิร์นออกจักหน่อยอยู่ค่ะ พอกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพักให้มันย่อยนิดนึงก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อนจะได้รู้ว่าตัวเองมีช่องนะคะ สำหรับคนที่มีช่องเนาะ คนที่ไม่มีช่องมาทักทายก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ค่ะ แนะนำได้ ปาหาเพื่อนกินข้าว กินอาหารนะคะ ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็บางวันก็จะชวนทำอาหารเมนูที่ปากินนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ บายค่ะ